4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
และนี่คือการประกาศผล True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 6 ระหว่างผู้ท้าชิงฝ่ายแดง ณัฐนชา สิทธิ์แพร่กษา B10 และซานิสิทธิ์ได้หมด B6 และ The Winner True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 6 ได้แก่ ฝ่ายน้ำเงินซานิสิทธิ์ได้หมดครับ พอแล้ว
ตัวนั้น
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
แล้วทำไมจะต้องเล่นจริงจังอะไรขนาดนี้
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ซานิสินะได้หมดนั่นเองค่ะ
เย้ แขกรับเชิญของเรา
ถูกต้องวันนี้โอ้โหแซ่บมากจริงมีเรื่องราวที่ต้องคุยเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวของแฟชั่นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงใบหน้า
นะคะ ฮะ
ถ้ารู้ว่าจะคุยเยอะขนาดนี้มาที่นี่ทำไม
คุยได้หมดปะ
ที่นี่มาออกกำลังกาย
ก็นี่ไง เรื่องสุขภาพไง
เอ้า แล้วมางี้คุยได้หมดเปล่า
อ๋อ ได้หมดดิ
ที่คุณสองคนนี้ก็คุณบ้านฮานี่ใช่ไหม
ใช่ อยู่ด้วยกันมานาน
ใช่ บ้านจีนมีบ้านจีนนะ
มีบ้านจินด้วยแล้วไปไหนกันหมดละ
บ้านจีน
หายไปแล้ว
อ๋อตายโอ้ย
ไม่ตาย
ล้มหายตายจากอ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยังอยู่ยังอยู่ นะฮะวันนี้ได้คุยกับซานิยาวๆแน่นอน
ครับผม
ค่ะ
พร้อมกับเคล็ดลับการดูแลสุขภาพวันนี้พามาต่อยมวยด้วยคุณ
ครับ
ใช่เจ๋งมากเราอยากรู้ละอีกหลายเรื่องเลยเดี๋ยวไปหาที่นั่งเหมาะๆกัน
นี่นะฮะ โอเค
ไป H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 
เธอจะน้อยทำไม
H
ได้หมดอยู่แล้วเป็นแฟนกับฉันไม่ต้องวุ่นวาย ได้หมดอยู่แล้วไม่
โอ้โห
โอ้โห มีโชว์ความแข็งแรง
เอาเพิ่มน้ำหนักสักหน่อยเพิ่มน้ำหนัก
ขอเพิ่มอีกสัก5 กิโลนะฮะ
เอามา
กรุบกริบกรุบกริบ
5 กิโล ไหวปะล่ะ
วิ firm มากเลยอ่ะ
อ่ะเอาอีกสัก10 เอาอีกสัก10 <laughs> พอมาเนี่ย
ไม่ เอามานั่งคุยดีๆ
เออ
พี่สนี
ขา
นี่ชอบแต่งตัวแบบว่าโชว์แบบพุงโชว์ซิกแพค
โชว์เอว โชว์ซิกแพค
ปกตินี่ก็แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้วใช่
แต่ถ้าเกิดไม่ firm ก็ใส่ไม่ได้นะคะลิ้นเปิ้ลเพเพอนี่คือเจ๊ทำอีกทุกวันปะ
ใช่ทำอย่างนี้ทุกวัน plank ทุกวัน
จะแค้นสักเลย
plank
ปกติ
ทุกวัน
แพงใช่ไหมอันนี้เป็นการออกกำลังกายมัน
แพงทุกวัน
ใช่แต่ว่า
ใช้ทุกส่วนนะ
แพงเก่ง
ใช้ทุกส่วนแต่ว่าบอกก่อนว่ามันไม่ได้แบบว่าต้องเขาเรียกว่าระเบียบวินัยเราอาจจะมีไม่ได้เท่าคนอื่นเพราะว่าด้วยงานเราเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามีเวลาบอกงี้ก่อนดีกว่าถ้ามีเวลาจะทำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
ง่ายมาก
ง่ายมากคือ
เหนื่อยมากนะ
เหนื่อยแพลงขึ้นเหนื่อยมากแล้วก็ต้องอดทน
ค่ะ
ด้วยแล้วที่จริงมันไม่ใช่แค่มีอย่างนี้นะคะมันมีถ้าอย่างนี้
มันจะมีท่าลงขึ้นลงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่มีอย่างนี้
ลงแบบ
แล้วก็ขึ้นอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันได้หมดมันได้กล้ามเนื้อทั้งหมดรวมทั้งระบบการหายใจของเราด้วย
แนะนำสถานที่ก่อนตอนนี้เราอยู่กันที่ค่ายมวยคงสิทธานะคะเขาบอกว่าเป็นค่ายมวยที่ครบวงจรการเพื่อ
ค่ะ
คือเมื่อกี้
สุขภาพ
ตอนที่เราเปิดอ่ะคือเป็น
เออ ถ้ามีเวลาจะทำเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
ง่ายมาก
ง่ายมากคือ
เหนื่อยมากนะ
เหนื่อยแพลงขึ้นเหนื่อยมากแล้วก็ต้องอดทน
ค่ะ
ด้วยแล้วที่จริงมันไม่ใช่แค่มีอย่างนี้นะคะมันมีถ้าอย่างนี้
ขึ้นลงอย่างนี้
ใช่มีอย่างนี้
ลงแบบ
แล้วก็ขึ้นอย่างนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันได้หมดมันได้กล้ามเนื้อทั้งหมด รวมทั้งระบบการหายใจของเราด้วย
แนะนำสถานที่กันตอนนี้เราอยู่กันที่ค่ายมวยคงสิทธานะคะเขาบอกว่าเป็นค่ายมวยที่ครบวงจร
คือเมื่อกี้ตอนที่เราเปิดอ่ะคือเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเวทีมวย
เวทีมวย
ใช่ไหมย้ายมาตรงเนี้ยมันคือเป็นเหมือนยิมอ่ะ
ใช่
เป็นยิมที่มีการออกกำลังกายแบบ cardio มีเครื่องมือต่างๆ
ค่ะ
จะเป็นคลาสให้คนที่สนใจได้มาออกกำลังกายกัน
ค่ะ ถ้าเป็นมวยไทยก็คงดีซึ่งเป็นครั้งแรกเลย
จริงป่ะ
ไม่เคยเลย
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน ซึ่งเราบอกว่าถ้าเขาว่ากันว่านะ ถ้ามากับเพื่อนเยอะๆสนุกมาก
เมื่อกี้เห็นแบบเขาเริ่มเตะๆต่อยๆกันตรงนู้นแบบมีการซ้อมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคุณต่อยมวย1ชั่วโมงอะ
ใช่ ค่ะ
700 แคลอรี่
อุ้ย burn เยอะมากเลยนะ
นี่ข้าวขาหมูเลยนะ
เอางี้
คุณครูรออยู่แล้ว
ใช่ครูคนนี้เขาบอกว่าแบบเป็น professional เลย
เออ
ขึ้นแบบออกสนามมาแบบเยอะมาก
ออกสนาม
ขับรถ
ขับรถหรือมวย
ไม่ใช่ขึ้นเวที
ขึ้นเวทีมาเยอะมาก นั่นแหละเพราะฉะนั้นเรา
ไป ไปได้เลยป่ะ
ไป
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะไปเถอะ
ไปดิ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับครูรงจากค่ายคงสิทธาแล้ว สวัสดีนะครับ
ครูรงของเราวันนี้เราต้องแบบว่าเกาะพี่เขาตลอดเลย เพราะว่าไม่รู้อะไรเลย เป็นชนีนางน้อยที่อยากจะออกกำลังกาย
ใช่
แล้วก็เลยอยากจะรู้ว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะพี่คะ
การต่อยมวยไทย
เออ
ครับผมอันดับแรกคือพันผ้าพันมือ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ก็คือจะมาสอนการ basic การยืน การโยก แล้วก็การย่าง แล้วก็คือหมัดเท้าเข่าศอกเบื้องต้น
basic เบื้องต้นทั้งหมดมวยไทย
ครับผม เบื้องต้นทั้งหมดครับผม
คราวนี้การ warm ร่างกายเหรอคะครู
เมื่อการ warm ร่างกายคือเหมือนกับถ้าจริงๆ ถ้าเป็นผสมตอนนี้เขาจะผสมกับพวกยิมเขาจะเป็นการ cool down เป็นยืดเส้นยืดสายแต่ถ้าเกิดเป็นมวยไทยเลยก็คือเราจะเล่นลมก่อนเหมือนการโยกการสอนอะไรเงี้ยเริ่มเบื้องต้นครับผม
ออกกำลังกายกัน
ครูบอกว่ามีการอะไรนะ มีการอะไรอะไรนะ
คือการสืบหน้าคือเหมือนเขาเรียกเยื้องย่างครับผมย่างครับผม
ย่างไหมไหมคะ
ก็ต้องดูว่าไฟครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
เหมือนที่ครูบอกนะครับ หมัดเดียวจอดนี่ขอให้ต่อยที่จมูกมัน
ครับ
ต่อยที่เข้าที่จมูกมันเลย
ไม่ได้
อ่ะเริ่มดีๆ
เอา
เรียนเลย basic เลยครับครู
เยื้องย่าง
ครับโอเค
อ่ะท่ายงท่ายืนอะไรต่างๆ
ครับผมขออนุญาตไปอยู่ตรงข้างหน้า
ได้เลยครับ
โอเคครับผม
ไหนว่าเธอนั้นรักได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอก็มาหนีหา
ลองดูครับ1 2ครับลองดู2โอเคครับ
อ้าว
อันนี้เกินครับ
ไม่ถึงสติ
เดี๋ยวทดไว้1 นาที
ทดไว้1 นาที
1 ทีแล้วครับผม
หุยดุแล้วมีความดุ
อีกทีค่ะครูขาหนูไม่ตั้งใจ
ครับยับยับครับผมหมัดหน้าครับ1 2ครับผม1 2โอเคครับถูกต้องครับ1 2ครับพี่เทงครับป้างป้าง
ให้เรานั้นเสียใจเสียดายเวลาไม่ทันได้คิดไปทำอะไร แต่แล้ววันหนึ่งเราเองจะเข้าใจว่าความรักจริงๆนั้นไม่
2ครับ
อิช
ป้างป้างโอเคครับ
เราต้องออกเสียงไหมคะครู
ได้ครับคือการออกเสียงปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการทำให้ปอดขยายขึ้นครับ
ปอขยาย
ครับ
ครับผมลองดูครับ
อ๋อ
ออกเสียงดิ
S อย่างนี้ครับ
เออ
S
ครับ
โอเค
โฆษณาเก็บค่าโฆษณาเขาด้วยครับ
เอาไม่ดี เอาทำไมขำอะไร ขำอะไรกัน
คุณเป็นผู้ชาย
เอาเหรออ๋อ
ออกให้มันแข็งแรงสิ
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวไปเก็บโฆษณาที่แอดด้วยนะครับ
โอเคครับ
เอ ออ่ะ
ครับ
อิชอิชมาอิช
เยี่ย เอาลองดิ
S
ครับ
เออ
S
ครับ
เออ
S
เออ
S
เออ
เฮ้ย เอาดิเอาดิ
ทีมงานเตรียมยาดมไว้ด้วยนะครับ
ได้หมดอยู่แล้วเป็นแฟนกับฉันไม่ต้องวุ่นวาย ได้หมดอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
ถูกต้องครับโอเคครับเอสด้วยครับ
S
จะเป็น ครับผมได้ครับโอเคโอเคพอแล้วแทงเข่าขวาปุ๊บระวังขวาขาไว้ข้างหน้าแล้วแทงเข่าซ้ายตามครับลองดูครับป้างครับ
ขอขวาวางแล้วก็
ป้างถูกต้องครับถูกต้องครับ
เนี่ยครับ
เราก็ต้องเอียงตัวไปอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ป้างใช่ครับใช่ครับ ถ้ายิ่งบิดสะโพกแรงส่งมันจะมากขึ้นครับอย่างนี้ครับโอเคครับป้างครับถูกต้องครับสวยครับ
อ๋อ
ครับอย่างนี้คุณสนิทตีเข่าโค้งครับ
เขาโค้ง
นี่
ข้ามไปอีกช็อตหนึ่งนะครับ
ล้ำกว่าล้ำ
ครับไปก่อน
เดี๋ยว
โค้งไป
เธอกังวลอะไร โอ้โอ้โอ้ เธอจะน้อยทำ
ทุกคนเก่งมากครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทวนแล้วเขาสอบทีละคนได้ไหมครับ
อุ้ยตรงนี้แหละ
ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะครู
เอาใครก่อนครับมาครับโอเค
เอาพี่ซานิก่อนเลยค่ะสุดยอดพี่ซานิ
เอาเลยค่ะ ยัง
อ๋อ
นะครับ
ซ้ายขวายังไม่ไปเลย
นะครับยับครับยับป้างครับยับครับป้างมาตรงป้างครับ1 2ครับป้างป้าง1 2ครับป้างป้าง4มาครับ1
เออ
2 3 4ครับโอเคครับฮุบขวามาป้างฮุบซ้ายป้างฮุบขวาป้างมาตรงป้างยับซ้ายป้างยับซ้ายป้างมาตรงป้างครับ1
เออ
2ครับป้างป้างโอ้โหสุดยอดครับ
สุดนะ
นะครับอัปเปอร์คัตครับป้างมานู้นครับ
อ้าวโทษค่ะ
ป้างครับ อัปเปอร์คัตซ้ายครับป้างครับมาตรงครับป้างฟันศอกครับฟันศอกป้างตีเข่าครับตีเข่าครับตีเข่าไงครับตีเข่าไงครับผิดครับตีเข่าตีอย่างนี้
ชมไปเมื่อกี้
นั่นไง
โอเคไหมครับ
นี่คือแค่เบื้องต้นใช่ไหมคะ
โอเคค่ะ
ครับนี่เบื้องต้น
ครู
สนุกมาก
ครับผมเป็นเบื้องต้นครับผม
อ๋องี้เรายังไงอ่ะเราอย่างนี้สามารถลงสนามจริงได้ไหมคะ
ได้ครับถ้าเดี๋ยวผมจะ
หนูอยากล่อเป้าอะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเตรียมนวม
อยากล่อแล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็ จับเป้าให้โอเคเดี๋ยวผมไปเอาเตรียมอุปกรณ์นะ
ไม่ดี
เตรียม
ครับ
ครับ
อุปกรณ์
โอเค
ผม
ค่ะครูไปค่ะ
ครับผม
เย้
พร้อมปะล่ะพร้อมปะล่ะ
พร้อมแล้วนับ
อุปกรณ์คือเต็มเหนียวมากตอนนี้เราจะทำอะไรคะครู
แน่นแต่เป็น ค่ะ
น้อยครับน้อยครับ
เดี๋ยว
เราเล่นครับคือ
ค่ะ
เอานึกว่าจะปิ้งย่าง
เรา จะซ้อมมวยครับผมก็คือเราจะนี่ก็คือการจับเป้าก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ให้เตะให้นักเรียนเตะครับผมอย่างที่สอนเมื่อกี้ปุ๊บให้ลองเตะของจริงครับผม
ออกกับเราต้องใส่นวม
ค่ะ
โอ
ด้วย
อ๋อ
เคครับ
ลงสนามจริงเหมือนลงสนามจริง
ใครจะลองก่อนครับ
พี่ซานิค่ะ
อันนี้เลย
ในฐานะที่เป็นแขกรับเชิญ
แยบครับยับปังยับซ้ายปังยับซ้ายปั๊บมาตรงปังมาตรงปั๊บขวาหนึ่งชุดมาฮุบขวาครับฮุบซ้ายหมัดตรงฟันศอกครับปังโอเคอย่างนี้เรียกหนึ่งชุดนะครับผม
ไหนว่าเธอนั้นรับได้ไหนว่าฉันนั้นดี รักไม่ทันครบปีเธอ
ป้าขวามาป้าเตะครับป้าโอเคเก่งมากครับ
โอ้ยยังไง
ดูดิแค่นี้เหงื่อออกมากเลย
เดี๋ยวกูเหงื่อออกอยู่แล้ว
อ๋อ ใครต่อดี
ไปดิ
พี่กิตไปเร็ว
ยังไงนะ
มีหลายคนบอกว่ารักนั้นอันตราย ถ้าเป็นไปได้อย่าแม้แต่คิดจะไปใกล้เพราะมันอาจจะทำให้เรานั้นเสียใจเสียดายเวลาไม่ทันได้คิดไปทำอะไร แต่แล้ววันหนึ่งเราเองจะเข้าใจว่าความรักจริงๆนั้นไม่มีวันตายรักมากมาย
โอ้โหครูสุดยอดมากเรียนเชิญด้านนี้ค่ะ
ต้องไหว้นะต้อง
ดูขาครู
ครูฮะเหรอคะ
โดนพวกเรา
โดนเข้าไปครับเต็มๆครับ
ไปหลายทีนะ
เป็นไงบ้างครับแต่ละคน
ก็ถามว่าอย่างพื้นฐานวันแรกถือว่าผ่านครับผมเพราะว่าคือทุกคนคล่องใช้ได้ครับผมอยู่ที่น้ำหนักถ้าเกิดว่าเราฝึกจนคล่องปุ๊บเนี่ยอยู่ที่การน้ำหนักเราใส่น้ำหนักคือใส่เต็มใส่จัดหนักได้ครับแต่พื้นฐานทุกคนผ่านครับผม
เอางี้ดีกว่าใครที่อยากมาเรียนเพิ่มเติมนะที่นี่ดีมากจริงๆค่ายมวยคงสิทธานะคะอยู่ถนนสุคนสวัสดิ์มากันเยอะๆขอบคุณพี่รงด้วยที่วันนี้มาให้พวกเรานะคะแบบว่าได้เรียนรู้แบบข้อมูลต่างๆแบบว่าเบื้องต้นเนาะแล้วก็สาวๆก็สามารถเรียนกันได้
ถูกต้องซึ่งแต่ละคนที่จะมาเนี่ยนะคะมาได้ตั้งแต่9โมงที่นี่เปิด9โมงมา warm ก่อน9โมงครึ่งคือคลาสแรกใช่ไหมคะครูนะคะก็มารวมตัวกันได้ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้อย่างเดียวด้วยมีที่เป็นยิมด้วยก็มีเหมือนกัน
เมื่อกี้ที่เรานั่งคุยกันตรงนั้นจะเป็นส่วนที่แบบมีแบบการออกกำลังกายแบบ cardio อะไรเงี้ยเป็นคลาสเป็นอะไรอย่างงี้ด้วย
ก็สามารถมาสมัครเรียนกันได้
มาได้มาออกกำลังกายกันนะคะหรือว่าใครอยากติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้ที่ www.kstmuaythai.com หรือว่าจะติดตามที่ IG Facebook ก็ได้นะคะคงสิทธาค่ะไปติดตามกันได้เลย
ใช่แล้วนะวันนี้ขอบคุณครูรงมากๆนะครับ คุณเหนื่อยๆแบบนี้
ครับผม
หรือใครที่มาออกกำลังกายที่นี่นะครับเสร็จปุ๊บคุณมีคาเฟ่เก๋ๆด้านหน้าด้วยเดี๋ยวเราไปแบบ เปลี่ยนชุดนะ
ไปชุดนี้ได้ไหม
ไอ้นะ
ไปชุดนี้ได้ไหม
แล้วแต่เลยเอาที่สบายใจ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
ได้หมดใส่อะไรก็ได้หมด
ได้สบาย
ได้ป่ะได้หมดป่ะ
ได้สบายมาก
โอเคพักสักครู่ครับ
ตอนนี้ขอลุมครูค่ะ
ที่ดีที่สุดจาก True Book H
It's all good.
ว้าวไกลมากเดินประมาณ19ถึง
ร้านสวยมาก
ร้านน่ารักมากเป็นแบบว่าแนวเทพนิยาย
อันนี้คือพามาทำอะไรคะ
พามาเมื่อกี้เราเหนื่อยมากแล้วเราต้องเติมความหวานให้กับร่างกายบอกเลยว่าในนี้แบบจะชุบชีวิตอย่าทะเลาะกัน
ค่ะ
แต่ถ้าทะเลาะกันก็ได้หมด
ได้หมดอยู่แล้ว
ได้หมด
ไม่ก็คืออย่างนี้ถ้าเรากินร้านนี้เราไม่พอใจทะเลาะกันไปต่อยกันด้านนู้น
ได้
ได้ดิ
ได้หมด
ใกล้
คุยข้างในปะ
แล้วแต่
ได้หมดไป
อุ้ยร้านสวย
ได้หมดจะแรปจะร็อกเพื่อดนตรีไทย จะแนวอะไรได้หมด ใครจะ
รู้สึกเหมือนสานฝันตัวเองเป็นจริงอะ
เรื่องอะไรคุณเธออะไร
ทำไมรู้ไหมเพราะว่าร้านเนี้ยเขามีธีมที่แบบว่าเก๋ไก่สไลเดอร์เป็นธีมแบบ fairy tale
เป็นเทพนิตา
เทพนิยาย
ดีละ
ซื้อว่ะ
ใจใจอ่ะ
ดูคุณมีโค้งมีเค้กอย่างนี้นะ
เก๋ไก่ที่นี่คือร้านคาเฟ่ริเวอรี่เป็นร้านของภรรยาสาวแสนสวยของพี่แมทเทลก็คือพี่ลีเดีย ซึ่งเขาเนี่ยทำทุกอย่างกับน้องสาวนั่นคือน้องดักกี้
ครับผม
ทุกอย่างเมนูในร้านการตกแต่งคือแบบคิดค้นมาจากคอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า Fairy Tale
แล้วผู้หญิงก็ต้องชอบด้วยพอมาปุ๊บได้ถ่ายรูปได้อะไร
เนี่ยชอบตรงนี้มาก
เนอะ
ชอบความ
ดอกใช่ไหมชอบความดอก
ซินเดอเรล
อ๋อรองเท้าแก้ว
ก็มาก็มาก็ตาม
คนอื่นใส่ไม่ได้นะ อีแก้วใส่ได้คนเดียว
คนแก้ว
นี่ไม่พอ นี่ Beauty and the Beach
สวยๆคุณ
เก๋ไก๋
เหมาะกับการถ่ายภาพมากๆเหมือนอยู่ใน glass house
จริง
เป็นแบบ
หรูๆอะเนาะ
หรูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คือมีมุมถ่ายรูปได้เยอะมาก ที่สำคัญคือเมนูเขาเนี่ยมีเยอะมาก ทั้งขนมหวานที่คิดค้นแบบด้วยตัวเอง ทั้งอาหารที่มาจากแบบเขาเรียกว่าเป็นสไตล์ฝรั่งเศส
ใช่
และยังไม่พอแค่นั้นใครที่รักสุขภาพ
มีอาหาร
ที่นี่มีอาหารสุขภาพด้วย
อ๋อมีอาหาร
มีอาหารต่างๆ มีอาหารไทย
มีพวกแบบเห็ดทรัฟเฟิลมีอะไรอย่างงี้
อาหารฝรั่ง มีหมดทุกอย่าง มีสลัดมี appetizer คือเป็นร้านอาหารร้านหนึ่งนอกจากขนมแล้วก็มีอาหารด้วย
ค่ะ
แต่วันนี้เนี่ย
ยังไงคะ
เราจะกินขนมใช่ไหม
ใช่
ทางร้านเตรียมขนมไว้ให้
เราต้องเติมความหวานซะหน่อยแล้วเมื่อกี้เราแบบเสียเหงื่อมาก ไปเลยไปหาที่นั่งคุยกัน
ไปค่ะ
คุณครับหลังจากที่เราไป burn
พูด
แคลอรี่
burn แล้วเราก็มานี่เลยเหรอ
ใช่ เราต้องเติม burn ไป 700
กินก็ไป
เติมกลับอีก 2,000 คุณอะไรของคุณอะไร
ของดิฉันนี่เลย rare cheesecake เขาบอกว่าเป็นชีสเค้กที่หายากมาก แล้วก็จะไม่ใช่ชีสเค้กที่แบบสุกจนเกินไปกำลังแบบเกือบจะสุก มันจะมีความดึงๆ เก๋ไก่สไลเดอร์ด้วย
เป็นชีสเค้กชีสเค้กที่โดนกิน
ชีสเค้กก็จะมีความนุ่ม
มันมีความ
ชิมสิคะรออะไร
โอ้นวลละออ
น้องจะเหน็บไอไปทำไมอะนวลมาก
นวลนวล
มันนวลอ่ะ มันนวล
เฮ้ยดีอร่อยอะ
เอาพูดกันไปแล้วพูดกันไปเลย
แล้วน้ำหนูอะน้ำหนูอะไร
น้ำหนูนี่คือยืดเพอร์ชิน
ความหลงไหล ในไหนในไหน
ในความสดใสในความซาบซ่าของความเป็นเด็ก
พูด
ดี
อ๋อเหรอ
สดชื่นแล้วก็ดู
มันเป็นมันเป็นอะไรแครอทเหรอ
คือทานเข้าไปรู้สึกโอ๊ยฉันเป็นสาวรักสุขภาพ
อะไรอะมันคืออะไร
มันมีแครอทมันมี pear แล้วมันก็มีแอปเปิล
อะไร
ซานี้ดีกว่านี่
เริ่มค่ะ
อ่านว่า
อ่านว่า
ชื่อของเขาคือ precious precious คือมันจะดูเป็นเหมือนเขาบอกว่ามันเหมือนแบบเป็นจิวเวลรี่ เป็นแบบเป็นหินอ่อนเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงมันเป็น blackcurrant ค่ะ คู่กับวานิลา
เธอจะน้อยทำไม
เป็นหินอ่อนเป็นอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงมันเป็น blackcurrant ค่ะ คู่กับวานิลา
เธอจะน้อยทำไม ได้หมดอยู่แล้วเป็นแฟนกับฉันไม่ต้อง
อะไรฝั่ง blackcurrant
ไม่เลี่ยน
เนาะ
เปรี้ยวแบบเปรี้ยว
อร่อยเพราะ blackcurrant มันจะมีความเปรี้ยว
แล้วก็วานิลามันเพิ่มหวานเข้าไป
แล้วแต่ละเมนูนะธีมของเขาคือ Fairy Tale ใช่ไหม
ใช่
การตกแต่งเนาะแบบมันบ่งบอกเลยให้เรารู้สึกแบบว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่ในโลกเทพนิยายจริงๆอ่ะ
อันนี้อะไรฮะ
ช็อกโกแลต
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 อร่อยปะ
อร่อย
ดีงามอ่ะ
เอาของคุณไหนเขาอยากรู้ของคุณแล้วอ่ะ
อันนี้คือ
มันดูแบบมีแบบ
ใครที่ชอบช็อกโกแลตนะนี่แบบ
อันนี้คืออะไรอ่ะแมคคาเดเมียเหรอ
มันคืออัลมอนด์
อัลมอนด์
มันเป็นเหมือนเป็นช็อกโกแลตบาร์นะฮะ คือชื่อเนี่ย Knight in Shining Armor
Armor
คือเขาบอกว่าคำว่า Knight เนี่ยคือไอ้ Knight ที่แปลว่าแบบเขาเรียกทหารแบบทหารดาบอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนทำเป็นแบบว่ามีดาบวางข้างบน ซึ่งมันเป็นเหมือนช็อกโกแลตบาร์นั่นเอง
เล่าเรื่องด้วยขนมแบบเล่าเรื่องอะเนาะ
ได้หมดอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดอะไรมากมาย
สุดยอดของสุดยอดของสุดยอดช็อกโกแลตอะ
หน่อยหน่อย
ทั้งเนื้อเค้กทั้งช็อกโกแลตแบบที่มีความนิ่มไม่แข็งจนเกินไป แล้วก็มีช็อกโกแลตที่แบบแช่แข็งแบบอยู่ด้านนอกแล้วก็มีแบบด้านบนโอ้ยดีงาม
คุณครับ
อะไร
ส่วนเครื่องดื่มของผมนั้นนะครับ
ยังไงคะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเหมาะกับชีวิตผมมาก
ทำไม
มันมีส่วนผสมของแอปเปิ้ลสับปะรดแล้วก็ใบบัวบกแก้ช้ำใน
มีใบบัวบก
ใบบัวบกคือแค่ชื่อก็แบบ Love Sick อะ potion
จะกินได้หมดไหม
กินได้หมด
ทุกอย่าง
ได้หมดได้หมด
มีความส่วนร่วม
ส่วนร่วม
อะไรยังไง
ทำงานกับแท็บแท็บ M5 เป็นโปรดิวเซอร์แท็บเป็นคนทำเพลงเนี่ยแหละค่ะก็คุยกับแท็บส่วนร่วมในการทำเนี่ยก็คือเป็นพวกแบบดนตรีก็มีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้ว แต่คราวนี้ใครที่จะเป็นคนที่มาแรปด้วย เหมือนเคยคุยกับเป้ไว้นานมากแล้วว่าอยากมา featuring กัน จนเราเริ่มมาอยู่ในแนวทางของฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยเราเป้ก็เป็นเจ้าพ่อเพลงแรปคนก็รู้ว่าเฮ้ยเป้ไป featuring เยอะมาก ก็เลยดึงเอาเป้มานี่แหละเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว ก็เลยไลน์ไปเลยบอกว่าเป้ฟังเพลงนี้หน่อย แล้วก็เขียนแรปมา เดี๋ยวให้แรปอะไรเงี้ยพอทำไปปุ๊บเป้ก็ทำมาอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ก็ตกลงเลย
เร็วมากเลยนะ
นานๆเจอกันเจออีกทีเป้ตกใจไหม
เป้จำไม่ได้เป้ก็ตอบได้หมดได้หมด แต่นี่ทำหน้าไม่ได้แล้วนะทำหน้าไม่ได้แล้ว
เพราะหมด
เพราะได้หมด
ได้หมด
ได้หมด
ฝากผลงานด้วยเพลงนี้คุณตั้งใจขนาด
ตั้งใจมาก ตั้งใจมากเพลงได้หมดเนี่ยนะคะ ก็ featuring คุณเป้วงไม้นะคะถือว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกเลยกับเป้นะคะ ก็ฝากละกันสำหรับการดาวน์โหลดนะคะ ดอกจัน 492244110 นะคะ หรือว่าถ้าอยากจะดู MV นะคะ ก็เข้าไปได้ของ True Fantasia ก็ได้จะมีของน้องๆทุกคนอยู่ในนั้นอยู่แล้ว search หาอะไรก็เจอหมดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
คุณมีละครด้วยใช่ไหม
ใช่มีละครมีละครนะคะเรื่อง ที่ลิฟแก้วนะคะ
ถามจริง
เรื่องจริงๆเรื่องสายลับสะบัดช่อกับสี่หล่อขอสืบสองเรื่องล่าสุดนี้ก็มีละครหนึ่งเรื่องนะคะกำลังถ่ายอยู่เรื่องลมไพรผูกรักนะคะ
พิธีกรเขาก็มีไง
พิธีกรก็มีพิธีกรมีสยามเด็กเล่นแล้วก็มีพิธีกรรายการแสบซ่าท้าโชว์
โอ้ยนี่ขอบคุณตอนนี้มาก
ค่ะขอบคุณ
มากจริงฝากติดตามกันด้วยไอตัว IG ยังไงคะเล่าสิ
IG ซานิซีนะนะคะ ZANIZINA นะคะกับ Facebook ด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณมากๆจริง
ใช่ที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณสถานที่นะครับคาเฟ่เลเวอรี่นะครับ เปิดตั้งแต่ 10โมงครึ่งจนถึง3ทุ่มครึ่งเนี่ยอยู่ข้างๆนี้เลย
ค่ะ
คงสิทธาค่ายมวยตรงนี้นะมาถึงก็ออกกำลังกายเสร็จ
ไม่อาจจะแบบว่าบางคนอะมากับแฟนไงผู้ชายเขาไปต่อยมวยผู้หญิงโอ้ยทำอะไรเนี่ยนั่งตรง
ผู้หญิงเขาไปต่อยมวยไปกินเค้ก
สัปดาห์หน้ายังคงอยู่กับ
ยังอยู่อีกเหรอ
ซานิซีนะได้หมดอยู่
คือพี่ยังอยู่เหรอ
ได้ไหมล่ะ
ได้หมด
ได้หมดทุกอย่างเพราะว่าเรามีเรื่องราวคุยเยอะคนนี้สัปดาห์หน้า
แล้วก็เรื่องการเก็บหลังหูของเธออ๋อยังไม่ถึงขนาดนั้นยังไม่
ต้องไปคุยกับหมอก่อนว่าได้เนี่ยหมดไปยัง
ได้หมด
เอ๊ะคุยก็ไหวอ่ะค่ะสัปดาห์หน้า วันเสาร์บ่ายโมง
บ่ายโมงของเราติดตามย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel True Music TV นะจ๊ะ
โอเค
วันนี้เราทั้งสามคนลาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ